ทำไมพวกเราถึงควรจะใช้บัตรเครดิตครับ วันนี้จะชวนคุยเรื่องราวเกี่ยวกับบัตรพลาสติกเนี่ยครับ มันมีข้อดียังไง และวิธีใช้ยังไงที่จะทำให้เราได้ประโยชน์จากมัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องยากให้ง่าย by Coach Champ นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนที่ผมมาเล่าให้ฟังเป็นประจำนะครับเจ้าบัตรเครดิตเนี่ยจริงๆมันคือบัตรพลาสติกธรรมดาครับ มันจะดีจะร้ายเนี่ยมันอยู่กับคนใช้นะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้น ผมเคยมองบัตรเครดิตเป็นตัวร้าย เพราะแบบทำให้กูเป็นหนี้ไง ผมมีบัตรเครดิตใบแรกเลยนะ หลังจากเรียนจบวิศวะมาเนี่ยมาได้บัตรมามีรูปตัวเองอยู่บนบัตรด้วยมาพรีเมียมมากๆนะครับ สร้างหนี้สร้างสินให้กับกูเต็มที่เลยบัตรใบนี้ เพราะเราใช้ไม่เป็นครับ มันคือบัตรธรรมดาครับที่ไม่ได้ผิดอะไรนะ ปัญหาอยู่ที่คนใช้ เพราะวันที่เราใช้เป็นครับ ปัจจุบันเนี้ยผมมีความสุขกับการใช้บัตรเครดิตมากๆ จนถึงก็ต้องมาเล่าให้พวกเราฟัง มาชวนให้พวกเราลองมาใช้บัตรเครดิตอย่างถูกต้องดู ใช้บัตรเครดิตได้อะไรครับ ได้คะแนนสะสมครับ เช่นสมมุติบัตรเครดิตบอกว่าใช้จ่ายทุก ยี่สิบ บาทจะได้หนึ่งคะแนน แปลว่าวันที่เรากำเงินสดครับ ไปซื้อผักในซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ จ่ายเงินไป ยี่สิบ บาท ได้ผักกลับมาครับ จบแยกย้าย วันที่เราใช้บัตรเครดิตครับ รูดซื้อผักบุ้งมา ยี่สิบ บาทเนี่ยครับ เราได้ผักกลับมาด้วยครับ เราได้คะแนนเข้ามาหนึ่งคะแนนด้วย อ่า นี่มันคือข้อดีครับ แล้ววันที่เราสะสมคะแนนมากพอ เราอาจจะไปแลกเป็น cashback คืออยู่ดีได้เงินคืนมาอีก ทั้งๆที่เราซื้ออีผักบุ้ง ยี่สิบ บาท ด้วยการจ่ายเงินสดกับจ่ายบัตรเครดิตเนี่ย ซื้อไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเหมือนกันเนี่ย สักพักไอ้ฝั่งที่ใช้บัตรเครดิตมันมีเงินคืนมาเว้ย ไอ้ฝั่งที่ใช้เงินสดมันไม่มีเงินคืน นี่มันก็เลยเป็นหนึ่งในข้อดีที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เจ๋งจริงๆแต่มันจะเจ๋งไม่ได้เลยนะครับ ถ้าคุณใช้ผิดวิธี พอรูดไปก็เพลิน รูดไปก็เพลิน เงินในกระเป๋ายังอยู่ ผมก็เลยจะเล่าเรื่องว่าใช้ยังไง วิธีที่ผมใช้บัตรเครดิตนะครับ ยุคสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่ง เวลาผมใช้ปุ๊บเนี่ย ผมจะต้องหยิบเงินสดออกจากกระเป๋าตังค์เนี่ยครับ ออกไปแยกไว้ในที่ที่แห่งหนึ่งนะฮะ แยกไว้ต่างหาก เตรียมไว้จ่ายบัตรเครดิตนี่แหละครับ เพราะปัญหาที่ผมพลาดท่าเสียทีการใช้บัตรเครดิตเนี่ย คือพอรูดใช้สินค้าครับ เงินในกระเป๋าสตางค์อ่ะมันยังอยู่ไง พอมันยังอยู่ครับ ถึงสิ้นเดือนแล้วเป็นยังไงดี อ้าวนายช่างเป็นวิศวกรนะ เฮ้ย ต้องทุบหม้อข้าว พรุ่งนี้เงินเดือนออก เงินในกระเป๋ากูมีเท่าไหร่ ไม่เหลือ ก็แบบพรุ่งนี้เงินเดือนแม่งออกไงเราลืมครับ กูเคยไปรูดบัตรเครดิตไว้ พอวันที่สลิปบัตรเครดิตมา อ้าว ไม่พอจ่าย ทำยังไงก็เริ่มพัวพันฮะ กู้หนี้ยืมนั่นวนไปวนมาเพื่อมาใช้บัตรเครดิต เพราะนิสัยที่ผิดพลาด พอเราวางแผนแบบนี้ครับ เพราะผมนึกขึ้นมาได้ว่า ตอนสมัยผมเป็นเด็กอนุบาลเป็นเด็กประถมเนี่ยครับ ผมไม่เคยเป็นหนี้เว้ย ทำไมเราไม่เป็นหนี้ ก็เงินสดในกระเป๋ามีเท่าไหร่ ในกระเป๋าตังค์มีเท่าไหร่ ใช้หมดก็แค่หมด ไม่เคยยืมใครไง เราก็เลยไม่เป็นหนี้ ก็เลยกลับมานึกได้ว่า อ๋อ อตอนที่กูเป็นหนี้บัตรเครดิตเพราะเงินในกระเป๋าแม่งเสือกยังอยู่เว้ยก็เลยทำให้เงินกระเป๋าไม่อยู่ด้วยการรูดปุ๊บแยกเงินไปไว้อีกที่หนึ่งรูดปุ๊บแยกเงินไว้อีกที่หนึ่งพอถึงสิ้นเดือนสลิปมันมาเงินที่แยกไว้มันจ่ายพอดีเว้ยจบข่าวเดี๋ยวนี้ชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะเรามี mobile banking ครับวันนี้ผมรูดบัตรเครดิตปุ๊บวันนี้ผมสามารถชำระหนี้ได้เลยไม่ต้องรอ statement ด้วยรูดไปสองร้อยวันนี้สมมติซื้อผัก <laughs> ชอบซื้อผักซื้อผักรูดไปสองร้อยพอรูดไปเสร็จครับผมเข้า mobile app ครับตึ๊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 บโอนเงินจากในบัญชีครับสองร้อยจ่ายบัตรเครดิตใบนั้นได้ทันที ทุกสิ้นเดือนเนี่ย statement ผมบัตรเครดิตจะกลับมาบอกว่าไม่มียอดขั้นต่ำก็ศูนย์ไงไม่มียอดเต็มด้วยยอดเต็มที่ต้องจ่ายก็คือศูนย์เพราะกูจ่ายทุกวันรูดปุ๊บกูจ่ายปั๊บรูดปุ๊บกูจ่ายปั๊บและข้อดีคือเงินในบัญชีเรามันลดมันลดไปเรื่อยๆครับพอผ่านไปถึงครึ่งเดือนเราเห็นเชี่ยเงินในบัญชีแม่งเหลือน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเราก็จะเริ่มซอยเท้านะฮะใช้จ่ายให้มันเบาๆหน่อยพอถึงปลายเดือนเอาเงินเหลือคราวนี้ใช้ได้เลยไม่ได้มีปัญหาครับใช้ได้เต็มที่อย่างมีความสุขเพราะเราไม่มีค้างอะไรกับบัตรเครดิตแล้วไม่มีอะไรค้างคาต่อกันกูรูดปุ๊บกูจ่ายวันนั้นเลยผมจ่ายวันนั้นเลยนะครับให้มันจบกันไปมันก็เลยได้ข้อดีไอ้ข้อแรกครับว่าได้อะไรหลังจากที่เราใช้เป็นฮะเราก็เลยได้คะแนนสะสมสะสมมาเรื่อยๆไม่รู้แหละว่าคุณจะใช้มากจะใช้น้อยแต่อย่างน้อยเนี่ยมันสะสมให้คุณไปเรื่อยๆครับคุณอาจจะบอกว่าจริงๆคุณไม่ได้ใช้จ่ายเยอะรายได้เราไม่ได้เยอะเรารายจ่ายเราก็เลยไม่ได้เยอะก็ห้าปีสิบปีมีเงินคืนมาก้อนนึงหรือได้ตั๋วเครื่องบินหรือได้ที่พักฟรีหรือได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เอาแต้มไปแลกมาได้โทรศัพท์ได้นู่นนี่นั่นมาจะกี่ปีก็ได้ไม่เป็นไรแม่งฟรีไงปกติเราใช้เงินสดแม่งไม่ได้ไอ้พวกนี้ฟรีมาไงนึกออกไหมหรือ กลยุทธ์ที่บัตรเครดิตชอบใช้ครับล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปซื้อกล้องมาตัวหนึ่งร้านบอกว่าถ้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะมี cashback กลับมา สี่ห้าร้อย บาทจำไม่ได้แล้วแล้วถ้าซื้อเงินสดล่ะครับซื้อเงินสดไม่มีครับไม่มี cashback อะไรอยู่แล้วแล้วถ้าใช้บัตรเครดิตแล้วรูดเต็มจำนวนกูไม่ผ่อนน่ะไม่มีเหมือนกันครับพี่ต้องผ่อนแต่ผ่อนใน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับสิบเดือนด้วยนะครับแล้วพี่ได้ cashback ด้วยอ้าว ทำไมทำอย่างนี้วะใช่ไหมนี่คือสิ่งที่บัตรเครดิตเขาก็อยากให้เราพลาดท่าเสียทีนั่นแหละเพราะดอกเบี้ยเขาโหดมากนะ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด คือชาร์จกันเต็มเหนียวนะฮะโหดร้ายทารุณดังนั้นครับถามว่าผมผ่อนไหมผ่อนเว้ยผมก็รูดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนไปเลยครับสมมุติกล้องมัน หนึ่งหมื่น บาทนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนก็คือเดือนละพันบาทครับอยากกันนั้นเลยผมก็ผ่อนแล้วก็ได้ cashback กลับมาผมไม่สนใจครับผมก็เอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทของผมเพราะผมมีเงิน หนึ่งหมื่น อยู่แล้วไม่งั้นผมไม่ไปซื้อกล้องด้วยนี่เป็นข้อห้ามอย่างยิ่งเลยถ้าไม่มีเงินห้ามซื้อของโดยใช้บัตรเครดิตเด็ดขาดผมมีเงิน หนึ่งหมื่น อยู่แล้วอยากจะไปซื้อกล้องผมกะว่ารูด หนึ่งหมื่น แล้วเอาเงิน หนึ่งหมื่น โอนคืนบัตรเครดิตไปจะได้ไม่เป็นหนี้กันแต่เขาบอกว่าถ้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนจะคืน สี่ห้าร้อย กลับมาแถมให้เราด้วยผมก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนครับแต่ผมเอา หนึ่งหมื่น ผมยัดใส่เข้าไปเหมือนเดิมหลายคนอาจจะไม่รู้ครับว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันเดบิตได้ด้วยครับคือเรามีวงเงินได้มากกว่าที่เขากำหนดได้ก็เราเติมเงินใส่เข้าไปครับสมมติเรามีวงเงินบัตรเครดิตอยู่ สองหมื่น นะครับแต่อยากจะรูด ห้าหมื่น เอาเงินสดใส่เข้าไป สามหมื่น เนี่ยก็ไปรูดได้นะไว้รูดได้ ห้าหมื่น เพราะเงินเรา over วงเงินอยู่ในบัตรเครดิตเรารูดได้ครับรูดได้จริงๆแต่วันที่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเขาจะกันวงเงิน หนึ่งหมื่น ของเราไว้เลยครับในบัตรคือยอดเงินสมมติเรารูดได้แสนหนึ่งกองมันหมื่นหนึ่งใช่ไหมแต่มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะมันไม่ตัดเราพันหนึ่งนะเว้ยมันกันเราไว้ทั้งหมื่นเลยแปลว่าแสนหนึ่งเนี่ยผมจะโดนล็อกไว้หมื่นหนึ่งผมจะเหลือแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นไอ้หมื่นเนี่ยมันจะตัดเราเดือนละพันผมเอาเงิน หนึ่งหมื่น ยัดใส่กลับเข้าไปแปลว่าบัตรเครดิตผมจะเหลือวงเงิน หนึ่งแสน เท่าเดิมแล้วมึงก็ตัดไปดิเดือนละพันเรื่องของมึงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชีวิตกูกูจ่ายเข้าไปแล้ว หนึ่งหมื่น กูได้ cashback กลับมา สี่ห้าร้อย นี่คือวิธีการใช้ที่ถูกต้องครับต้องมีเงินแล้วเท่านั้นถึงจะรูดบัตรเครดิตแล้วเอาเงินไปจ่ายทันทีพอคุณเห็นภาพนี้คุณจะรู้เลยว่าเมื่อไหร่คุณจะใช้บัตรเครดิตครับเมื่อของนั้นเป็นของที่จำเป็นกับคุณครับคุณไม่ใช่แบบรูดบัตรมั่วซั่วอยากได้รูดอยากได้รูดอยากได้รูดมีเงินหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวกูไปผ่อนเอาอ่าโทรศัพท์ สี่หมื่น ผ่อนสามสิบเดือนอะไรเงี้ยเหลือเดือนละพันกว่าบาทรูดแม่งเอาไปอะไรเงี้ยไม่โอเคนะครับเพราะมันจะสร้างนิสัยให้คุณสะสมไปเรื่อยๆเหมือนที่ผมเคยเป็นครับสมัยก่อนก็แบบนี้แหละครับรูดโทรศัพท์ผ่อนไปอ๋อพันกว่าบาทรูดทีวีผ่อนไปพันกว่าบาทรูดเครื่องเสียงผ่อนไปพันกว่าบาทตู้เย็นรวมๆกันมึงหลายพันแล้วเงินเดือนออกมาหมื่นกว่าบาทแม่งกูโดนไปห้าหกพันโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าทุกครั้งที่เรารูดเนี่ยเรารู้สึกว่าเงินเดือนละหมื่นกว่าบาทไงผ่อนเดือนละพันมันจะเท่าไหร่กันเชียววะแต่มึงพันหลายพันมากไงแม่งก็เลยไม่พอแม่งก็เริ่มเป็นหนี้เป็นสินเริ่มพอกพูนแต่วันที่เรามีเงินที่จะซื้อของที่จะอยากได้เนี่ยครับมีเงินอยู่แล้วไงเอาเงินสดไปซื้อมันไม่ได้คะแนนเว้ยเอาเงินเอาบัตรเครดิตไปรูดก่อนแล้วค่อยเอาเงินสดจ่ายกับบัตรเครดิตเนี่ยมันได้คะแนนกลับมาครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ถ้าเราใช้บัตรเครดิตให้ถูกต้องนะครับมีเงินค่อยใช้มีเงินค่อยรูดรูดแล้วจ่ายคืนในวันนั้นเลยทันทีผ่าน mobile app ไม่ได้ยากครับแล้วคุณจะมีความสุขกับการใช้บัตรเครดิตเพราะว่าเราไม่ได้เป็นหนี้เขาแถมเรายังมีนู่นนี่นั่นกลับมาอย่างเนี่ยล่าสุดเนี่ยปีนี้ผมก็จะบินฟรีกันทั้งครอบครัวนะ Business Class ไปต่างประเทศจากแต้มบัตรเครดิตเลยถามว่าโอ้โค้ชแม่งใช้เยอะไงอะไรไม่เก็บมา หกเจ็ด ปีแล้วนะฮะกว่าจะได้ครบขนาดนี้ก็ทยอยไปคือไม่รีบไงคือของฟรีครับอันนี้เราแบบบินฟรีแบบมีเกียรติไม่ได้รีบคือเอาเงินสดไปซื้อของเราไม่เคยได้สิทธิประโยชน์พวกนี้เอาบัตรเครดิตไปซื้อของและจ่ายคืนเขาทันทีในของที่เราจำเป็นสิ่งพวกนี้มันทยอยทยอยมาครับเราไม่รีบนะครับหรือมีอีกเคสหนึ่งครับในฐานะตัวแทนประกันนะฮะช่วงนี้ story ประกันอาจจะแบบวุ่นวายนิดหนึ่งนะใน Social Media อะไรเงี้ยเคลมได้เคลมไม่ได้ชอบตรวจโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบัตรเครดิตจริงๆก็เป็นตัวช่วยครับพวกเราอาจจะไม่รู้ครับว่าปกติเวลาเราทำประกันไปแล้วเนี่ยนะครับพอผ่านระยะรอคอยไปแล้วเนี่ยในหลายๆ ครั้งเนี่ยมันอาจจะแฟกเคลมไม่ได้แฟกเคลมคืออะไรคือไปนอนโรงพยาบาลแล้วสมัยก่อนเขาใช้แฟกนะไม่รู้รุ่นพวกเรายังเข้าใจว่าแฟกมันคืออะไรคือแฟกข้อมูลส่งไปที่บริษัทประกันว่าแบบเฮ้ยเคลมได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันไม่มีแฟกแล้วแหละมันติดต่อกันทางลิงก์อินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นแต่เรายังเรียกกันว่าแฟกเคลมอยู่คือพอลูกค้าไปนอนในโรงพยาบาลครับด้วยโรคที่บริษัทอาจจะมีข้อสงสัยว่าเป็นก่อนทำประกันไหม แล้วไม่ได้บอกบริษัทหรือเปล่าถ้ามันมีนัยยะที่ทำให้เขาอาจจะไม่รับทำประกันเลยเนี่ยเขาก็เลยขอดูนิดนึงว่าไอ้โรคเนี้ยที่ไปป่วยครั้งเนี้ยมันเป็นมาก่อนทำประกันไหมเขาก็เลยอาจจะไม่ให้เรา flag claim เพราะจริงๆ flag claim เนี่ยไม่ได้อยู่ในสัญญาประกันชีวิตและประกันสุขภาพนะเว้ยต้องบอกไว้ก่อนเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่บริษัทประกันแต่ละแห่งให้เท่านั้นดังนั้นวันที่เราพลาดท่าเสียทีแล้วมัน flag claim ไม่ได้ครับระยะเวลาที่บริษัทประกันมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะไปสืบเนี่ยมันมีเก้าสิบวันตามกฎหมายแปลว่าอย่างน้อยมีบัตรเครดิตไว้เนี่ยนะ flag claim ไม่ได้กูจ่ายบัตรเครดิตนะมันก็ยังยืดระยะเวลาให้เราไปนะไปเตรียมตัวเรื่องเงินทองนะให้มาจัดการกับค่าใช้จ่ายที่อ่ะระหว่างรอบริษัทประกันซึ่งถ้าเรามาอย่างถูกต้องไม่เคยปกปิดซ่อนเร้นอะไรเนี่ยยังไงเคลมได้อยู่แล้วครับแต่เรารู้สึกว่าโหแม่งต้องควักเงินสดออกไปก่อนเนี่ยใช้บัตรเครดิตยังไงก็ประวิงเวลาได้ครับแต่ละบัตรก็จะมีระยะเวลาให้เอาเงินมาคืนเขาเนี่ยสี่สิบห้าวันบ้างห้าสิบห้าวันบ้างแล้วแต่บัตรนั้นๆนะฮะก็ไปลองคุยกับทางบัตรเครดิตให้ดีว่ายี่ห้อไหนเป็นยังไงพวกนี้เอาไว้เป็น backup สำรองเพื่อเราจะได้ไม่ต้องหยิบเงินฉุกเฉินออกเราของเราออกไปไวๆนะฮะมันเป็นตัว buffer ตรงกลางนะฮะอย่างเรื่องเนี้ย flag claim ไม่ได้เนี่ยบัตรเครดิตโอเคได้แต้มด้วยนะเว้ยบอกเลยนะนอนโรงพยาบาลนะรูดบัตรมันได้คะแนนนะเพราะนอนทีแม่งแบบหลายหมื่นนะบางคนเป็นแสนอะไส้ตรงไส้ติ่งอยู่นี่แม่งแสนกว่าบาทนะฮะแม่งได้เงินเป็นแสนนะไม่ใช่ได้เงินจ่ายเงินเป็นแสนได้แต้มกลับมาบานตะเกียงเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวบริษัทเขาเคลมให้เรากลับมาเป็นเงินก็ใช่ไหมยิ้มอยู่นะวันนี้ก็เลยถือว่ามาเล่าแล้วก็ชวนพวกเราใช้มันให้ถูกวิธีครับและเราจะมีแต่ได้กับได้ไม่เสียอะไรเลยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เงินคืนเลยหรือว่ารูดปกติซื้อผักเนี่ยปกติผมสมัยก่อนซื้อผักให้เต่ายี่สิบบาทในซูเปอร์มาร์เก็ตผมก็รูดนะผมไม่เคยอายใครนะว่าแต้มกูกูไม่อายใครนั้นนะแคชชงแคชเชียร์รูดยี่สิบบาทซื้อผักมากำเดียวรูดบัตรเครดิตเลยเหรอคะใช่ครับรูดครับช่วยรูดให้ผมด้วยยี่สิบบาทนะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่ผมเอามาย่อยให้ฟังแบบง่ายๆส่วนใครอยากจะปรึกษาเรื่องประกันเรื่องการลงทุนก็ทักทายมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Coach Champ นะครับก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีครับ